สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ก็เข้าสู่ซีซั่นใหม่นะคะ ซีซั่น ซี สี่ เอส สิบเอ็ด ซีซั่นนี้ก็จะมี สอง อาร์ พี ด้วยกัน อาร์ พี ในครั้งนี้ก็จะเป็น อาร์ พี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูของรางวัลซีซั่น อืม ชุดสวยดีนะ เออ ชุดเท่ว่ะ แรงโกลนะคะ เฮ้ย skin ปืน skin ปืนโกซ่านะคะ diamond หน้ากาก เอช เอช มาสเตอร์ ก็จะเป็นหมวกนะคะ โอเคอยู่นะ มาดูในทางด้านของรางวัล อาร์ พี กันบ้าง การอัปเกรด อาร์ พี นะคะ มันก็จะเหมือนเช่นเช่นเคยที่ผ่านมา แต่สำหรับคนที่จะเพิ่งเข้ามาเล่นเกม หรือเพิ่งคนที่แบบว่ากำลังจะหัดเติมนะคะ ก็จะแนะนำในส่วนของการเติม อาร์ พี ก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกันนะคะ จิ้มเข้าไป แบบแรก สามร้อยหกสิบ ยู ซี เนี่ย จะเริ่มต้นที่ อาร์ พี ที่ หนึ่ง นะคะ แต่แพ็คพิเศษเนี่ย อยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ ยู ซี และในส่วนนั้นเราก็จะได้รับส่วนลดเข้ามา จะเริ่มต้นที่ อาร์ พี สิบสาม นะคะ ก็แพ็คพิเศษเนี่ย จะมีในทางด้านของกรอบรูปเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ กรอบรูป rpm21 นะ แล้วก็มีให้เราเนี่ยได้เลือก Emotion ได้ หนึ่ง อันนั่นเองนะคะ ของฮูคีเนี่ยได้ทำการรวมกลุ่มไปแล้วนะ ก่อนที่จะหมดซีซั่นหรือว่าหมด อาร์ พี นะคะ เขาจะมีกิจกรรมให้เราเนี่ยได้รวมกลุ่มการเปิด อาร์ พี ก็จะได้รับส่วนลดด้วยนะ จิ้มไปเลย พุ่งไปที่ อาร์ พี สิบสาม นะคะ ยังไม่รับนะ และเช็คเช่นเดิมเหมือนเดิมนะ ฮูคีก็จะรีบอัพให้เพื่อนๆได้ดูกัน การอัพนั้นนะคะ ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม แบบ แบบที่เราแบบค่อยๆเก็บแต้มคะแนน อาร์ พี ทำภารกิจ อาร์ พี เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ไม่เสีย ยู ซี ไม่เสียเงินเลยสักบาท เสียแค่พละกำลังในการทำภารกิจ <laughs> แบบที่สองก็คือการซื้อแพ็กกิจกรรม อาร์ พี อันนี้นะคะ จิ้มเข้าไปแพ็คของเขาจะอยู่ที่ราคา หนึ่ง แพ็คต่อ หนึ่งพัน ยู ซี นั่นเอง และ หนึ่งพัน ยู ซี เนี่ยเราจะได้รับคืนทั้งหมดเลยนะคะ ก็ต่อเมื่อเราไปทำภารกิจ อาร์ พี เข้าใจไหม ในส่วนของการทำภารกิจนะคะ เราจะไม่ได้คะแนน อาร์ พี สะสมเก็บไว้ คะแนนตรงนั้นเนี่ยจะได้รับคืนมาในรูปแบบ รูปแบบ <laughs> ขออภัยค่ะ จะได้มาในรูปแบบของคะแนนความก้าวหน้านะคะ การคืนแต้มนั่นเอง หนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน ยู ซี ก็จะได้รับทีละ หนึ่งพัน ยู ซี ของขี้เนี่ย จะซื้ออยู่ที่ สี่ แพ็คด้วยกัน ราคาอยู่ที่ สี่พัน ยู ซี นะคะ กดไปเลย ใครไม่รีบไม่ต้องซื้อนะ แนะนำไม่ต้องซื้อเลยนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าค่อยๆทำไปเนี่ย เราจะได้รับทั้ง อาร์ พี แล้วก็ได้รับคะแนน อาร์ พี ด้วย เอาไปซื้อของบลาบลาบลานะคะ ในหน้าของ อาร์ พี นะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นหน้าภารกิจ และอันนี้ก็ร้านค้า อาร์ พี นะคะ และส่วนนี้เองนะคะ เป็นสำรวจสถานี supply ที่เราจะต้องมาสุ่ม นำคะแนน อาร์ พี มาสุ่มก็ได้ หรือว่า ยู ซี สุ่มก็ได้นั่นเอง แต่เพื่อเริ่มนะทำการสุ่ม อันนี้ก็ท้ายซีซั่นเลย ค่อยจัดละกัน ชุด โอ้ ชุดโอเคอยู่นะ แล้วก็มี skin ปืนคานะคะ ในส่วนของร้านค้านะคะ กล่องที่เขาวนเขารีก็จะมีของซีซั่นเก่าๆเอามาให้เราได้สุ่มกัน สลับเป็นการใช้เปิดแบบ อาร์ พี ก็ได้นะคะ เสีย ยู ซี ก็ได้นะ เสียคะแนน อาร์ พี ก็ได้ กดรับของรางวัล และ ยู ซี ที่เราจะได้รับคืนทั้งหมดเลยนะคะ ก็อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ยู ซี ใครที่เติมแบบธรรมดาก็จะแบบว่าได้ ยู ซี คืนมาทั้งหมดเลย ก็สามารถนำ ยู ซี ที่ได้เนี่ย นำไป นำไป นำไปเปิดใน อาร์ พี ซีซั่นหน้า หรือว่า อาร์ พี หน้านั่นเองนะคะ โอ้ย ที่กดรับ ยู ซี หมดเลยนะ โอ้ย ของรางวัลรอบนี้น่าสนใจเยอะเลย เห็นว่ามีรถถังด้วยนะคะ โอ้โห หัวเป็นหัวแดงด้วย รอบนี้นะคะ มีชุดแดงชุดเดียว แต่ว่ามีของแดงสองชิ้นด้วยกัน เฮ้ย โอเคนะ ชุดเท่เลยนะ ชุดเท่มากนะ ผมดิ้นได้ด้วยนะคะ เหมือนชุดอัปเกรดเลยอะ ใช่ไหม เหมือนไหม เหมือนชุดอัปเกรด อัพเวลหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นของรางวัล อาร์ พี ที่หนึ่งนะคะ ชุดเท่มากๆเลย มาพร้อมกับหน้ากากอันทรงพลัง หงีเขี้ยวอีกว่ะ หน้ากากจอมโจรนะคะ เหมือนชุดกีกีกี้อะไรในพวกขบวน เออ ขบวนอีกแล้ว ขบวนการเรนเจอร์อะไรเงี้ย ช่วงนี้นอนน้อยพักผ่อนน้อยนะ เหนื่อยมากเลย พูดจาแบบผิดบ่อยมากเลยนะ <laughs> จมอย่างนี้ แล้วก็มี skin ปืนพกนะคะ เอ่อ ลืมบอกไปในส่วนของฟรีนะคะ รางวัล อาร์ พี ข้างบน สำหรับสายฟรีก็ถ้าสมมติว่าเก็บภารกิจ อาร์ พี ไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับรางวัลนะคะ ส่วนสายเติมก็จะได้รับทั้งของฟรีแล้วก็แบบเติมด้วยนั่นเอง และและและสำหรับใครที่ยังไม่เติมทำภารกิจไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อสมมติว่าท้ายๆ อาร์ พี แล้วอะไรเงี้ย เราเก็บคะแนนแบบฟรีอยู่ที่สมมุตินะ สมมุตินะ เวลที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้เราสามารถมาเติมย้อนหลังก็ได้นะ ของรางวัลที่เราจะได้รับทั้งหมดก็คือของรางวัลแบบฟรี ยี่สิบเจ็ด และแบบเติม ยี่สิบเจ็ด เลยนะคะ ก็นั่นแหละ เติมตอนไหนก็ได้นะ เปิดไปจนเวล ห้าสิบ แล้วค่อยมาเติมทีหลังก็ได้รับรางวัลเหมือนกันนะคะ โอ้ยเหนื่อย <laughs> เมื่อกี้ลืมกดรับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ยังรีวิวไม่หมดเลย แต่จริงๆเมื่อกี้ก็ก่อนหน้านั้นได้รีวิวไปแล้วเนาะว่าของรางวัลจะมีอะไรกันบ้างนะคะ เสียงหาย อันนี้ไง มีรถถังทำลายล้างด้วยนะ เป็น skin รถถังนะคะ อาร์ พี ที่สิบ ถ้าเต้นฟรี อาร์ พี ที่สิบห้า อุชอุชโอ้โห เบ่งพลัง เบ่งกล้าม ฟิตฟิตฟิต นั่นนะ แล้วก็มีแบบเติมนะคะ จะเป็นรูปโปรไฟล์หรืออวตารนั่นเองนะคะ แล้วก็มี skin หมวก เดี๋ยวค่อยไปดูกัน เลเวลนะ มีอะไรอีก skin ระเบิดแสงนะคะ แบบเติม ยี่สิบ ส่วนนี้ก็เป็น skin ร่มฟรี อาร์ พี ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบสาม หน้ากาก หน้ากากอีกแล้ว หน้ากากฟรีนะคะ ยี่สิบห้า ชุดฟรี อาร์ พี สามสิบ แบบเติมนะคะ skin เครื่องบินแล้วก็มีท่าด้วยเอ่อล่าฝ่าความมืด อาร์ พี ที่สิบห้า นะคะ skin ปืน พี เก้าสิบ พี เก้าสิบ skin ปืน คิว บี ซี นะคะ สวยดีนะ เออ ว่าไป สีสันจี๊ดจ๊าดมากเลยทีเดียวเชียว อาร์ พี ที่สี่สิบ แบบเติมนะคะ และและสุดท้าย อาร์ พี ที่ห้าสิบนะคะ เป็นชุดแรแดงโคตรเท่เลย ชุดดูคุ้นๆนะ คุ้นมาก เหมือนเคยเห็นที่ไหนสักที่หนึ่ง อืม นั่นแหละ ก็สวยดี ใครชอบก็สามารถกดเติมได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืม ลืม แล้วก็อย่าลืมนะคะ รวมกลุ่มคะแนน อาร์ พี เพื่อ เพื่อ เพื่อจะสร้างหรือว่าจะเข้าร่วมกับทีมอื่นกันได้นะคะ เพื่อรับของรางวัล ตามนี้เลยนะ ก็ใครจะเข้ามาก็เข้ามา ใครจะไม่เข้ามาก็แล้วแต่ไปสร้างกันเองนะจ๊ะ <laughs> ในส่วนของคะแนน อาร์ พี นะ ลำดับการโชว์คะแนนบนเครื่องหรือว่าการเป็นเจ้าของเครื่องนะ เราก็มาสามารถมาเช็คคะแนน อาร์ พี ของเราได้นะ ที่หน้า แรงคะแนน อาร์ พี อันดับของฉันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม อุ้ยชุดนี้ผู้หญิงใส่แล้วเท่ดีอ่ะ เออ เมื่อกี้สุ่มไปแล้ว ใครยังไม่ได้ดู ไปดูนะคะ คลิปตอนก่อนหน้านี้นะ รถก็ยังไม่ได้สุ่มเพราะว่าฉันเพิ่งจะอัปเดตแพทเมื่อคืน แล้วก็ในส่วนของรางวัลฟรีนะคะ ที่แบบว่าได้รับเมื่อเราเติมครบนั่นเองนะคะ มันมาอยู่ตรงนี้ทุกคน อ่ะ เมื่อเติมครบ หกสิบ ยู ซี ได้คูปองว่ะ นี่ เติมครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยู ซี จะได้ชุดฟรีนะคะ ไหนดูดิ ชุดสวยเปล่า โอ้ ชุดน่ารักมากเลยอ๋อ อันนี้เมื่อเติมตัวไปแล้ว เมื่อเติมครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยู ซี นะคะ จะได้รับฟรีเลย ก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง ใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เหมือนลืมอะไรเลยอ่ะ อ๋อ ลืมรีวิว skin หมวก <laughs> skin หมวกนะคะ ปีศาจ เจ้าปีศาจ <laughs> เหมือนหมวกปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เอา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 กดยังไงวะเนี่ยอะ มึนไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเพิ่งอัพแล้วก็เออ นี่ไง นี่ไงหนึ่ง มันเห็นไม่ชัดเนาะ มันเห็นไม่ชัดอะ โอเค เวลหนึ่งนะคะ เลเวลที่สองค่ะ มีเข่าด้วย เลเวลที่สามนะคะ โอ้เท่เท่เท่ โอเค บ๊ายบาย
Tips are welcome.